เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานให้กับนักเรียน ในกรณีที่ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรครูทุกท่าน ดังนั้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้มีการปรับเปลี่ยนการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทย ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมคลิปเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยมาให้นักเรียนชมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของสุนทรภู่ ครูกวีเอกของไทยกันเลยค่ะ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ได้ยินกลอนบทนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้นึกถึงสุนทรภู่ ซึ่งเป็นครูกวีของคนไทยนะคะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับวันสุนทรภู่ค่ะ พระสุนทรโวหาร หรือนามเดิม ภู่ หรือที่ผู้คนทั่วไปเรียกกันว่าสุนทรภู่นะคะ เป็นกวีชาวไทยที่มีชื่อเสียง ได้รับการยกย่องให้เป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อวันจันทร์ เดือนแปด ขึ้นหนึ่งค่ำ ปีมะเมีย จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เวลาเช้า สองโมง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เขตพระราชวังหลัง กรุงรัตนโกสินทร์ ณ บริเวณด้านเหนือของพระราชวังหลัง ซึ่งเป็นบริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อยแห่งปัจจุบันนี้ บิดาเป็นชาวบ้านกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มารดาเป็นชาวเมืองอื่น เชื่อว่าหลังจากสุนทรภู่เกิดได้ไม่นาน บิดามารดาก็ได้หย่าร้างกัน บิดาได้ออกบวชอยู่ที่วัดป่ากร่ำ อันเป็นภูมิลำเนาเดิม ส่วนมารดาก็ได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังหลัง ถวายตัวเป็นนางนมของพระองค์เจ้าหญิงจงกล พระธิดาในเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ดังนั้นสุนทรภู่จึงได้อยู่ในพระราชวังหลังกับมารดา และได้ถวายตัวเป็นข้าในกรมพระราชวังหลัง สุนทรภู่ยังมีน้องสาวต่างบิดาอีกสองคน ชื่อฉิมและนิ่ม ในด้านการศึกษา วัยเด็ก สุนทรภู่ได้เริ่มเรียนหนังสือกับพระในสำนักวัดชีปะขาว ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานนามในรัชกาลที่สี่ว่า วัดศรีสุดาราม อยู่ริมคลองบางกอกน้อย ต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นเสมียนนายระหว่างกรมพระคลังสวน ในกรมพระคลังสวน แต่ไม่ชอบทำงานอื่น นอกจากแต่งบทกลอน ซึ่งก็สามารถแต่งได้ดีตั้งแต่ยังรุ่นหนุ่ม ในด้านครอบครัว สุนทรภู่ได้ลอบรักกับนางข้าหลวงในวังหลังคนหนึ่ง ชื่อแม่จัน โดยที่มีคำสันนิษฐานว่าแม่จันจะเป็นบุตรหลานของผู้ดีมีตระกูล จึงได้ถูกกรมพระราชวังหลังกริ้ว จนให้ถึงกับโบยและจำคุกทั้งสองคน แต่เมื่อกรมพระราชวังหลังเสด็จทิวงคตลง จึงได้มีการอภัยโทษ หลังจากสุนทรภู่ออกจากคุก ก็ได้เดินทางไปหาบิดาที่เมืองแกลงจังหวัดระยอง การเดินทางครั้งนี้ สุนทรภู่ก็ได้แต่งนิราศเมืองแกลง พรรณนาสภาพการเดินทางต่างๆ เอาไว้อย่างละเอียด และลงท้ายเรื่องว่า แต่งมาให้แก่แม่จัน กลับจากเมืองแกลง สุนทรภู่ก็จึงได้แม่จันเป็นภรรยา สุนทรภู่กับแม่จันมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ชื่อหนูพัด ได้อยู่ในความอุปการะของเจ้าครอกทอง ส่วนหนุ่มสาวทั้งสองก็ได้มีเรื่องระหองระแหงกันเสมอ จนภายหลังก็ได้เลิกรากันไป สุนทรภู่ยังมีบุตรชายอีกสามคน คือพ่อพัด เกิดจากภรรยาคนแรกคือแม่จัน พ่อตาบ เกิดจากภรรยาคนที่สองคือแม่นิ่ม และพ่อนิน เกิดจากภรรยาที่ชื่อแม่ม่วง นอกจากนี้ปรากฏชื่อบุตรบุญธรรมอีกสองคน ชื่อพ่อกลั่น และพ่อชุบ พ่อพัดเป็นลูกรัก ได้ติดสอยห้อยตามสุนทรภู่อยู่เสมอ ทางด้านการงานอาจจะแต่งโคลงกลเป็นที่พอพระทัย ทราบถึงพระเนตรพระกรรณ จึงได้ทรงเรียกเข้ารับราชการ ด้านช่วงชีวิตของสุนทรภู่ สุนทรภู่รับราชการอยู่เพียง แปด ปี เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จสวรรคต หลังจากนั้นสุนทรภู่ก็ได้ออกบวช แต่จะได้ลาออกจากราชการก่อนออกบวชหรือไม่ ก็ยังไม่ปรากฏแน่ชัด สุนทรภู่บวชอยู่เป็นเวลา สิบแปด ปี ระหว่างนั้นได้ย้ายไปอยู่ในวัดต่างๆหลายแห่ง เท่าที่พบระบุในงานเขียนของท่านได้แก่ วัดเลียบ วัดแจ้ง วัดโพ วัดมหาธาตุ และวัดเทพธิดาราม หลังจากลาสิกขาบท สุนทรภู่ได้รับพระอุปถัมภ์จากเจ้าฟ้าน้อย หรือสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ รับราชการสนองพระเดชพระคุณทางด้านงานวรรณคดี สุนทรภู่แต่งเสภาพระราชพงศาวดาร บทเห่กล่อมพระบรรทม และบทละครเรื่องอภัยนุราช ถวาย รวมถึงยังแต่งเรื่องพระอภัยมณี ถวายให้กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพด้วย เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตลง เจ้าฟ้ามงกุฎเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงสถาปนาเจ้าฟ้าน้อยขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว สุนทรภู่จึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้ากรมอาลักษณ์ฝ่ายพระราชวังบวร มีบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร สุนทรภู่ได้พำนักอยู่ในเขตพระราชวังเดิม ใกล้หอนั่งของพระยามนเทียนบาน มีห้องส่วนตัวเป็นห้องพัก กั้นเฟี้ยมที่เรียกชื่อกันว่าห้องสุนทรภู่ เชื่อว่าสุนทรภู่พำนักอยู่ที่นี่ตราบจนสิ้นชีวิต เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สิริรวมอายุได้ หกสิบเก้า ปี เรียกได้ว่าสุนทรภู่เป็นนักเลงกลอนที่สามารถแต่งกลอนได้รวดเร็วหาตัวจับยาก ผลงานเด่นๆของสุนทรภู่ที่ค้นพบในปัจจุบันมีดังต่อไปนี้ ทางด้านกลอน มีบางส่วนบางตอนจากนิราศภูเขาทอง และขุนช้างขุนแผน และสุดสาคร ด้วยเหตุนี้เอง ประเทศไทยจึงได้ยกย่องให้สุนทรภู่เป็นกวีเอกของชาวไทย และได้ถือเอาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ก็คือวันเกิดของสุนทรภู่ เป็นวันสุนทรภู่อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Perspective ในคืนนี้ครับ เรานำเสนอเรื่องราวให้กับใครก็ตามที่เป็นเด็กนักเรียนในสมัยปัจจุบันนี้ และมีความชื่นชอบเรื่องของวรรณคดี เรื่องของภาษาไทย แต่ก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เรามีความสนใจเหล่านั้นมันจะช่วยนำพาไปให้เรานั้นสามารถมีความเชี่ยวชาญและชำนาญ หรือเกิดเป็นอาชีพอะไรได้ต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะว่า Perspective ในคืนนี้เราจะมาสัมภาษณ์เรื่องราวของบุคคลที่มีความสนใจเรื่องพวกนี้ตั้งแต่สมัยเขายังเด็กแหละครับ และปัจจุบันเขาก็กลายมาเป็นคุณครูที่สอนภาษาไทยที่หลายๆคนในยุคนี้ต้องพูดถึงว่าสามารถปรับภาษาไทยที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนไทยด้วยกันเองให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายสำหรับคนไทยในยุคใหม่นี้เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามให้ดีใน Perspective คืนนี้ครับกับครูทอมคำไทยครับ สวัสดีครับคุณครูทอมโอ้โห
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รอนานไหมครับ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับเพลินๆ
หลบแดดก็ได้ครับ
อ่ะได้ได้ครับได้ได้ครับได้ครับได้ครับผม
ทำไมมานัดผมที่วัดเทพธิดารามครับ
อ้าวมาวัดเทพธิดารามเพราะว่าเราจะได้อินเรื่องสุนทรภู่ครับเดี๋ยววันนี้เราคุยเรื่องภาษาไทยวรรณคดีไทยก็ต้องมาที่นี่เพราะที่นี่เนี่ยมีกุฏิสุนทรภู่
กุฏิสุนทรภู่หมายความว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อสุนทรภู่หรือว่าสุนทรภู่ท่านเคยมาอาศัยอยู่ที่นี่
เคยอยู่ที่นี่ครับวัดนี้เลยครับวัดเทพธิดาราม
อ๋อ อ๋อแสดงว่าวัดนี้น่าจะ มีมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าจำไม่ผิดสุนทรภู่ท่านอยู่ในสมัยรัชกาลที่สาม
อ่าอยู่ครับอยู่อยู่อยู่รัชกาลที่สามก็อยู่แต่ถ้าเกิดเกิดในสมัยรัชกาลที่
ที่อะไรครับที่สอง
เฮ้ยยังไม่ใช่ครับให้คำใบ้เออถูกต้องครับเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วสุนทรภู่เสียชีวิตในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ครับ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 
ที่หนึ่งเหรอครับ โอ้ <laughs> รัชกาลที่สี่
เฮ้ยสุดยอดมากนี่ยังไม่ทันใบ้อะไรเลยเออเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็เสียชีวิตรัชกาลที่สี่ครับผม
<laughs>
คือที่นี่นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่เนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นกุฏิสุนทรภู่มาก่อนครับ
กุฏิเก่าของท่าน
ใช่ครับใช่ครับอ่าแล้วก็มา
อ๋อ
renovate ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ครับครับผม
มีมานานหรือยังครับพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เนี่ยเพิ่งมา renovate แล้วก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์จริงจังเนี่ยได้ไม่กี่ปีในรูปรูปแบบนี้เนี่ยเป็นรูปแบบที่ renovate ตรงนี้เนี่ยถ้าใครมาเที่ยวที่นี่สามารถเปลี่ยนชุดไทยก่อนได้
จริงป่ะ
จริงสามารถเปลี่ยนชุดไทยถ่ายรูปที่นี่ได้ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นสุนทรภู่นะครับที่ก็สร้างมาจากจินตนาการ นะครับคือสุนทรภู่เนี่ยยังไม่ไม่เคยมีใครเห็นหน้าตาที่แท้จริงของท่านนี่ตัวนี้ก็จะมีบอกว่าสุนทรภู่เป็นสามัญชนไทยคนแรกที่ยูเนสโกเนี่ยนะครับประกาศเกียรติคุณให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนั่นแปลว่าก่อนหน้าสุนทรภู่เนี่ยนะครับมีคนไทยที่ได้รับการยกย่องนี้เหมือนกันนะครับจะมีสี่พระองค์ครับเป็นพระบรมวงศานุวงศ์และพระมหากษัตริย์นะครับสุนทรภู่เนี่ยเป็นคนไทยคนที่ห้าแต่ว่านับเป็นสามัญชนคนแรก ในห้องนี้นะครับก็จะพูดถึง ผลงานของสุนทรภู่ครับอย่างตรงนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์นะครับเส้นทางชีวิตสุนทรภู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงไหนเป็นยังไงโดยที่จะเทียบกับประวัติศาสตร์โลกด้วยอย่างในเรื่องพระอภัยมณีเองนะครับจะมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่านางละเวงวัลลาเป็นผู้หญิงฝรั่งครองเมืองลังกาพอเราเทียบกับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์โลกเราก็เจอว่า ผู้หญิงฝรั่งที่ครองเมืองลังกาก็คือควีนวิกตอเรียที่มาล่าอาณานิคมแถบเอเชียใต้
อ๋อ
นั่นแปลว่าสุนทรภู่เนี่ยหยิบ character ของนางละเวงวัลลาเนี่ยมาจากควีนวิกตอเรีย อ่าแบบนี้เป็นต้นแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะพูดถึงว่างานของสุนทรภู่ตั้งแต่อดีตเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยสอดคล้องยังไงบ้างการนำผลงานของสุนทรภู่มาแปลงเป็นสื่อรูปแบบต่างๆ
อ๋อ อย่างอันนี้เป็นเพลงเหรอครับ
ใช่ครับเบิร์ดเคยฟังปะถึงมวยดินสิ้นฟ้า มหาสมุทร
อ๋อ
อ่านี่แหละมาจากท่อนหนึ่งในเรื่องพระอภัยมณี
ไม่ เออไม่สิ้นสุด
ความรัก สมัครสมาน หรืออย่างตรงนี้ก็มีเรื่องสุดสาครสุดสาครเนี่ยนะครับเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องแรกของประเทศไทยโดยอาจารย์ประยุทธ์เงากระจ่างแล้วก็อย่างหนึ่งก็จะมีการ์ตูนพระอภัยมณีซาก้านะครับคุณเคยอ่านบ้างพระอภัยมณีซาก้า
ไม่เคยครับ
นี่เลย นี่คือทำเป็นการ์ตูน comic แบบนี้เลย เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุพจน์เอนะครับเขาก็มา
อ๋อ
ดัดแปลง
สนุกไหมครับ
สนุกสนุกผมมีทั้งเซตเลย
คือมันจะมีภาษาไทยจำนวนเยอะเลยที่คนไทยไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
ครับ
อย่างคำว่าพระพุทธเทววิราชเนี่ยเข้าใจความหมายไหมอ่ะอย่างผมเดาก่อน เทวะเนี่ย
ครับ
เอ่อก็อาจจะเป็นเทวดาเทพวิราชก็วิลิศมาหลา
อ่า อ่าวิลิศมาลาภาษาอะไร
ไม่รู้อะ
<laughs> อย่างอ่ะอย่างคำว่า
เลิศหรูว่าวิราชเออ
เอออย่างคำว่าวิลิศมาหราเนี่ยก็จริงๆเป็นคำที่มาจากเรื่องอีเหนา เป็นชื่อภูเขาในเรื่องอีเหนา
อ๋อ
อ่าคือเป็นภูเขาแบบโอ้โหมีความอลังการมีทองระยิบระยับประดับประดาอะไรเงี้ยคนก็เอาคำว่าวิลิศมาหราเนี่ยมาใช้ในความหมายนี้แต่อย่างอย่างวิลาศเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อ่ามันก็จะนึกถึงว่าพิราชคือผมเนี่ยจะคุ้นๆว่าเห็นในชื่อของพระบรมวงศานุวงศ์ ที่เป็นผู้หญิง
อ๋อ
อ่าซึ่งพอเป็นแบบนี้ปั๊บสิ่งที่เราจะวิเคราะห์ต่อก็คือว่า ความหมายนี้ต้องเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรสักอย่างละแต่ถ้าเราอยากจะเช็คเราเปิดพจนานุกรมดูเลยเพื่อความชัวร์วิลาศแปลว่างามมีเสน่ห์งามสดใสอ่านะ
อ่า
คือบางทีเราเราไม่รู้หรอกเป๊ะๆแต่ว่าเราพอจะวิเคราะห์ได้จากสิ่งที่เราเคยเห็นอย่างพุทธเทววิลาสนะครับถ้าเราจะแปลความหมายจากข้างหลังมาข้างหน้าเทวะก็คือเทพนะครับวิลาสเนี่ยคือความงามใช่ไหมแล้วก็แปลว่าความงามขององค์เทพแบบนี้ก็ได้อันนี้แปลแบบเร็วๆใช่ครับอย่างนั้นเราจะตีความอย่างนั้นก็ได้
ที่มาสถิตอยู่ในพระพุทธรูป อ๋อแต่สวยจริงๆนะครับเนี่ย
นะครับ ครับ เทียบวันนี้กับ สิบ ปีก่อน ห้าสิบ ปีก่อน ร้อย ปีก่อน ภาษาไทยมันก็เปลี่ยนไปจากเดิม ทั้งเรื่องการสะกดคำ การอ่านออกเสียงความหมาย หรือแม้กระทั่งว่าการที่เรามีคำบางคำเกิดขึ้นมา คำบางคำหายไป อันนี้คือธรรมชาติของมันอยู่แล้ว นั้นการที่เราจะมีในแต่ละยุคจะมีคำศัพท์แปลกๆใหม่เกิดขึ้นมาแม่งธรรมดามากเลย
เออใช่ใช่
ยุคหนึ่งมีคำว่าจ๊าบ อย่างเงี้ย
จ๊าบ
บ่องตรงจุงเบยอะไรเงี้ย มันมาหมดอ่ะ
เออ
ซึ่งอะไรแบบเนี้ยมันคือสิ่งที่แสดงว่าคนไทยยังใช้ภาษาไทยอยู่
ที่ผมถามครูว่าครูคิดว่าตัวเองหล่อไหมเนี่ย
ครับ
ผมต้องการจะให้คุณผู้ชมเห็นว่า หากเรามีความมั่นใจและเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย
ครับ
สักวันหนึ่งไอ้ความเชื่อนี้ถ้ามันมากพอคนจะรู้สึกตามเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไหลไปตามสังคม
ครับ
เราจะไม่แตกต่าง
ใช่ และคือผมรู้สึกว่าอย่างที่มีการมีงานทำจนถึงทุกวันนี้ อย่างหนึ่งก็คือผมมั่นคงในสิ่งที่ชอบตั้งแต่เด็กอ่ะ เราชอบภาษาไทยชอบวรรณคดีไทยมาตั้งแต่เด็ก และเราก็ศึกษามันมาเรื่อยๆ เพราะ เรารู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เป็นตัวเอง เรามีความสุขมากกับการเรียนภาษาไทยและการถ่ายทอดภาษาไทย
จากการที่เราได้ชมประวัติของท่าน พวกเราจะเห็นว่าสุนทรภู่นอกจากท่านจะเป็นกวีเอกที่มีความสามารถแต่งกลอนใช้ภาษาได้สละสลวยแล้ว ยังถือเป็นครูของคนบนโลกอีกด้วย เพราะมีการนำผลงานของท่านไปแปลตีพิมพ์ออกไปหลายภาษา และสามารถนำมาเป็นข้อคิด คติสอนใจ แบบอย่างในการใช้ชีวิตที่ดีได้จนถึงปัจจุบัน เหมือนกับตัวอย่างชีวิตของนายจักริด โยมพยอม หรือครูทอมคำไทย ผู้ชื่นชอบในผลงานของท่านตั้งแต่เด็ก จนกลายเป็นติวเตอร์ ครูสอนภาษาไทยชื่อดัง ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี จึงเป็นวันสุนทรภู่ กวีสี่แผ่นดิน แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีชื่อเสียงกึกก้องโลก ได้รับการยกย่องเป็นกวีเอกของโลก หรือเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย จากองค์การยูเนสโก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นอกจากวันสุนทรภู่แล้ว ยังมีวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาไทย นั่นก็คือวันภาษาไทยแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันที่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในด้านภาษาไทย และเพื่อกระตุ้นให้ชาวไทยทั้งชาติได้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทย และร่วมใจกันใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง และอนุรักษ์ภาษาไทยให้เป็นเอกลักษณ์อยู่คู่ชาติไทยต่อไป วันภาษาไทยมีประวัติความเป็นมาและความสำคัญอย่างไร เรามารับชมคลิปกันเลยค่ะ
ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเป็นจารึกหลักแรกที่ใช้ตัวอักษรไทยและภาษาไทยเป็นหลักฐานสำคัญในการศึกษาค้นคว้าด้านอักษรศาสตร์ภาษาศาสตร์ประวัติศาสตร์รวมไปถึงอารยธรรมของกลุ่มชนในอดีตและเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าราชอาณาจักรไทยมีอักษรไทยและภาษาไทยใช้มานานกว่าเจ็ดร้อยปีแล้วด้วยคุณค่าและความสำคัญของจารึกพ่อขุนรามคำแหง องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกได้ประกาศยกย่องและขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำของโลกจารึกเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงห่วงใยการใช้ภาษาไทยของคนในชาติได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า พระองค์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งหลายประการเพื่อให้คนไทยใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องชัดเจนเหมาะสมทั้งพระราชทานพระราชดำรัสเตือนใจคนไทยว่าเรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาลจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้พระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะให้คนไทยตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของภาษาไทยนี้จึงเป็นที่มาของวันภาษาไทยแห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ภาษาไทยทรงเป็นนักอักษรศาสตร์ที่มีพระอัจฉริยภาพด้านภาษาและวรรณกรรมเป็นที่ประจักษ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทและสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงสนพระราชหฤทัยและมีพระปรีชาด้านการประพันธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง ทรงสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานวรรณกรรมของชาติทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลสร้างสรรค์วรรณกรรมยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือรางวัลซีไรต์เป็นประจำทรงห่วงใยเยาวชนของชาติด้านการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องตลอดจนการรักษาขนบประเพณีอันดีงามของไทยดังพระราโชวาทพระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเมื่อ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ความตอนหนึ่งว่าการนิยมไทยเช่นการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องการปฏิบัติตนตามขนบประเพณีอันดีของไทยการใช้สินค้าไทยการศึกษาและรักษาสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเป็นต้นเป็นวิถีทางสำคัญทางหนึ่งที่จะดำรงความมั่นคงและความเป็นชาติไทยไว้ได้ จึงถือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ควรน้อมนำพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลในการธำรงรักษาภาษาไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป